กราบสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านคุณอยู่กับช่อง DirenmaTV ออนไลน์เกมนะครับผม คุณก็อยู่กับเกม Road of immortal นะฮะ เกมใหม่นะฮะเพิ่งเข้ามา stage เลยนะ มันหนูดูซิเป็นยังไงบ้างกับเกมใหม่นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ รู้สึก Recovery นะฮะ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง DirenmaTV ออนไลน์เกมก็ นำเสนอเกมดีๆอีกแล้วนะครับผมกับเกมใหม่ล่าสุดในวันนี้นะฮะ น่าเล่นไหม เล่นได้นะพี่น้องนะ ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ตัวละครจะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปดู ตัวละครก็ เท่ๆนะเลยพี่น้องนะเฮ้ยหรือว่าเราเอาตัวนี้ดีวะ ตัวนี้ตัวแรกฮะ ตัวแรก เอสครอนมอง
I'm here to empty the hell.
อาชีพมองนะฮะ ไซบุญเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ปืน
I trust you, my brother.
คาริ อันน่ะตัวละครน่ารักนะพี่น้องนะ ถือว่าเป็นเกมใหม่ด้วยนะฮะเพิ่งขึ้นโชว์ในวันนี้เลยล่าสุดผมมารีวิวให้ดูนะฮะ
That's a question.
ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะฮะสำหรับคนที่สนใจด้วยนะฮะ อันนี้ตัวไซอิ๋ว ต่อไปพีท
You don't form a pole.
นักบุญ นักบุญนะมีดาบกระบี่ด้วยพี่น้อง งงไหม นักบุญ นักบุญ นูวา ตัวนี้ตัวอะไร
I mend the sky to save you all.
ไม่รู้ นะฮะ นูวา ต่อไปรูบี้ นัก ธนูนะครับ
Ruby, take my shot.
ทุกตัวร้อนโอเคหมดเลย แต่ผมขอเล่นตัว ผมเล่นตัวบนสุดดีกว่า เท่สุดละตัวละคร ขอตัวหล่อๆไว้ก่อนนะพี่น้องนะ กากช่างแม่ง <laughs> โอเค ลองไปดูกับเนื้อเรื่อง ในวันนี้นะฮะ กับเกมใหม่ที่ผมนำเสนอ
Sister, if our teacher has found this, don't worry, we will be fine.
ฉากมาถึงก็
Weird, something.
บินกันมาเลยนะฮะ
Watch out!
นั่งบนกระบี่ของเรานะฮะ โอ้โห แล้วไงตะกี้ตัวอะไรตะกี้ตัวอะไรวะ สิงโต สวัสดียินดีต้อนรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็ เปิดวันแรกนะฮะ วันนี้นะฮะ สำหรับคนที่สนใจนะฮะ ก็มาเล่นได้ มีระบบ auto หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ กับภาพเอฟเฟกต์โอเคอยู่นะ แต่เนื้อเรื่องมันจะคล้ายๆกันหมดนะผมว่า อันนี้ของต่างประเทศนะฮะ
Rewards are coming.
เนื้อเรื่องแต่ดาบแม่งเท่ว่ะ ดาบแม่งเท่ดี ปั๊บ เลเวล8เลยพี่น้อง อัพไปเลเวล10แล้ว โห ท่าทางจะเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะพี่น้องนะ ท่าทางจะเล่นไม่ยากเท่าไหร่ด้วย
See? Not bad, right? Feeling good.
มาถึงก็รับม้าไปก่อนเลยแล้วก็ สุ่ม
Well,
ขี่ ม้า auto run
this mount is Can I try it?
auto route มีระบบ auto เล่นให้ด้วยนะฮะแหม เป็นอะไรที่สะดวกสบาย luxury เกินไปหรือเปล่า ฮะหลายๆคนถามว่ามันง่ายเกินไปป่ะพี่ luxury เกินไปนะ จะเล่นให้มันลำบากทำไมวะ โอเค Crime Rewards ตัวอะไรมาใหม่วะเนี่ย Case Complete ปึ๊บ เมาส์เป็นแพนด้าเหรอ กับเนื้อเรื่องประมาณนี้นะฮะ ผมกำลังดำเนินการไปอยู่ว่าตอนนี้ อุ้ย ฉาบเอฟเฟกต์มันเกินไป แค่มึงจะข้ามไปเก็บเลเวลฮะ ไปคุย quest มึงต้องกระโดดหน้าผาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยพี่น้อง <laughs> โอเครับชุดใหม่ มันเท่พี่น้องนักดาบแม่งเท่อะ โอเคเก็บก่อน เสียดายฮะไม่มีภาษาไทยนะพี่น้องนะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยฮะ เกมเพิ่งมาวันแรกนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษ โบะ ปุ๊บ โดดไปหน่อยครับ ชมเนื้อเรื่องหน่อย แหมมันยิ่งกว่าเทพเซียนอีกเนี่ย แท็บ เทพกระบี่ ฮึบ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 มาแล้ว โอ้โห กระโดดลงหน่อยหนู รับแหวนใหม่ รับ ของรางวัลไป Training Room
Wow, so many items. Come to the reef to grab them.
โอ้โห แป๊บหนึ่งก็เลเวล22แล้วพี่น้องก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรนะ การเก็บเวลก็ชิวๆไป นะฮะ ปุ๊บ26ก็มีแต่ต่างชาติเล่นนะพี่น้อง มีแต่ต่างชาติเล่นนะฮะ ยังไม่มีคนไทยเล่นนะ ผมก็ลองมาเปิดดูก่อน กับเกมใหม่ด้วยนะฮะ ผมก็ชอบเปิดเกมใหม่ๆเล่นนะ เกมอะไรอัปเดตมาจากต่างประเทศผมก็ชอบนะฮะ อึ๊บ CP 7378 สำหรับอาชีพเทพกระบี่ของผมนะฮะ เทพกระบี่ ดาบยังกากอยู่นะฮะ ดาบยังกากอยู่ เติมเป็นดอลลาร์นะพี่น้อง ไม่มีเงินไทย
Want more? Come to my place.
ถ้าจะเติมนะฮะ แต่เกมประเภทนี้ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ปึ๊บ ดาบเท่มากพี่น้อง ดาบแบบ
Oh no, monster!
มังกรมาแล้ว มังกรคืออะไร ศัตรูหรือเปล่า หรือจะมาให้เราขี่ ไม่ใช่แล้วครับผม เราต้องปราบมังกร มันคล้ายๆเป็นมังกรนะพี่น้อง แต่มันเป็นแพะด้วยนะ
What? Come on, loser!
เอ้า
Don't panic, let me help you. See, powerful me.
เราสู้ไม่ได้แล้วตัวอะไรมาวะเนี่ย ตัวอะไรมาช่วยเราวะเนี่ย มังกรเลเวล300เลเวล36เราไหวเหรอ ถามจริง เกินไปนะ ถึงแม้คุณจะเป็นพระเอกแต่มันก็เกินไป เรียบร้อย ได้ประดับใหม่ ได้เลเวล โอ้โห ฆ่ามังกรตัวหนึ่งเลเวล10เวลเลยเหรอ เปิดวันแรกนี่ต้องรีบทำเวลาหน่อยครับผม เผื่อจะเจอเนื้อเรื่องอื่นๆ แป๊บ ระดับแพท เปิด 50,000 แพทใหม่ แวบ แพทวิวซูน เร็วๆนี้กับแพทใหม่ ตัวอะไรจะมาช่วยเหลือเราฮะ รับไปก่อนเลย 5 อะไรนะ แพทกิว ต้องเลเวล100ปึ๊บ รับของขวัญเสร็จแล้วก็ ยังไงต่อ ปึ๊บ โอ้โห ฉากนี้ขี่มังกรพี่น้อง เกินไปแล้ว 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 จะเท่เกินไปแล้วไอ้หนู พระเอกขนาดนี้เลยเนี่ย แค่จะมาคุยกับนักดาบ
Wow, this is huge damages.
เอาละครับผม ได้อะไรใหม่เปล่า
Victory is ahead.
เลเวล51 ได้ม้าก็ได้สัตว์เลี้ยงมา1ตัว <coughs> สำหรับสายฟรีนะ โดยแบบ ยังไม่ได้เติมอะไรพี่น้องนะ
You are here.
Again, now is 5 time bonus.
เกมใหม่ที่ไม่เติมนะฮะ โบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ EXP มันขึ้นแบบจรวดเลยนะเนี่ย โบ อัปเกรด อัปเกรดอะไรครับ skill อัปเกรดเหรอ สมุดไม่มี รับชุด อีเกียโอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้นพี่น้อง โคตรไว รับ EXP อีก เวล76แล้วนะ Best Story
You can change your look here. See, it is handsome.
ตี 3กว่านะพี่น้องนะ พูดถึงเล่นก็เพลินเหมือนกันนะ เพลินมาก เป็นเกมฆ่าเวลาที่เพลินมากฮะ เกมใหม่ด้วยนะฮะ character ก็ โอเคนะพี่น้องใช้ได้นะฮะ สำหรับพวกจะ ซื้อเซ็ตชงเซ็ตชาไอแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย เดินตามเนื้อเรื่องไปนะฮะ
Wow, so many horses.
เลเวล 77
Don't panic, let me cast a spell.
ปุ๊บ มา โอ้โหเลเวล300พี่น้องเอ้ย คือถ้าชนะนี่น่าจะได้ EXP เยอะมาก นะครับ80ผมให้85เลยแล้วกันนะ เล่นครั้งแรกคำนวณ EXP เอา โอ้โห เรียบร้อย drop กระจาย ได้รองเท้าใหม่โอ้โห90โอ้โห92 85ยังน้อยเกินไป XP ให้ขนาดนี้ ไม่หลงได้ไงวะเนี่ยเกมนะเกมใหม่ มาแล้วครับผม แม่ แวบวาบไปเลย วุบ
Top up for 3-day rewards.
100อุ้ย ชุด เพชรใหม่
Go clear your bag.
มันต้องได้สัตว์เลี้ยงใหม่บ้างวะเวลเยอะขนาดนี้ ให้ผมหน่อยเถอะ
Can I more?
มา CP 23,000ยังไม่เจอคนเลยนะพี่น้องนะ ยังไม่เจอใครนะฮะ VIP 4ด้วย V4 V4 ยังไม่เจอใครนะฮะตอนนี้ Server Event นะฮะ ถ้าเกิดซื้อวันนี้นะฮะ 3,888 Diamond Top up now โอ้ยโย สำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะฮะ ของโหดได้แน่นอน พี่เอ้ย แค่ไม่เติมก็ไม่รู้จะสู้กับใครแล้วพี่เอ้ย ใจเย็นๆพี่ <laughs> รับของรางวัลไปก่อนนะฮะ แค่นี้เวล97ยังไม่เจอคนเลยพี่ จะให้ผมเติมกับใครล่ะ ผมยังไม่เจอใครนะฮะ ผมยังไม่เจอคนเลย มา
Wow,
ตามเนื้อเรื่องแล้วนี่คืออะไร
let me see.
เพชรนินจินดาทั้งหลาย
Be the gear for you.
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จะมาขโมยพวกนี้ไม่ได้ ผมขอหน่อยแล้วกันนะครับ ผมอยากได้ไป ให้ท่าน เซียนแปะ แวบ เอาละครับผมได้น้องแพนด้ามาเป็นพวกอีกตัวหนึ่งก็ โอเคนะ เล่นเพลินมาก เล่นเพลิน
Trust me. Join the claim for more gears and brothers.
จัดจัด สร้างกิวเหรอ ไม่เอาไม่สร้าง
It's time for you to get rich.
ไม่อยากสร้างกิลใดๆทั้งนั้น ฟรี VIP is coming เหรอ โหแจก VIP อีกแล้วพี่น้องยังไม่ทำอะไรเลย VIP อีกแล้ว จัดมาจัดมา รับไปรับไปรับ VIP ไป เมื่อเรามีกำลังใจที่เราจะเล่นต่อเขาก็แจก VIP ฮะ ผมว่าวันแรกนะครับผม สวัสดิการดีมากมายนะฮะ รับกันไป ถ้าไม่แจกกูไม่เล่นนะเว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ VIP ขั้น1ขั้น2สำหรับแจกอะไรบ้างมายไปหมดเลย สำหรับของรางวัล เคลียร์ทีม วึบ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ตีบวกเหรอ คุณไม่ได้ตีบวกเลยตั้งแต่คุณเล่นมา คุณโหดเกินไป ตีบวกก่อน เพื่อมันจบภารกิจผ่าน quest คุณต้องตีบวก โอ้โห เจอตัวอะไรมาเนี่ย มา บอสกากเกิน จบจบจบ ยังไม่จบพี่น้อง เราเจอคนแล้วมั้งเนี่ย ใช่คนหรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้วเจอคนแล้ว ผมนึกว่าผมจะไม่เจอใครนะพี่น้องนะยังเจอคนนะฮะ แหมเล่นวันแรกด้วย Improve Level 5 นะฮะ Adventure หมาป่า <coughs> บึ๊บ เลเวลเริ่มขึ้นยากแล้วครับพี่น้อง เลเวลเริ่มขึ้นยากแล้วนะฮะ ตอนแรกง่ายๆ ตอนนี้เริ่มยากแล้ว วายนึกว่าเจอคนไม่ใช่ มันเป็นมอนนะฮะ โหก็หลงดีใจว่าเอ้ยกูเจอคนละ เซ็ง เลย
Remember, the scroll can help us to get back to the main city.
แวบ ลงมา dungeon ฟาร์มเรื่อยๆ ปึ๊บ หนึ่งในใต้ล่าเรา มีกูเล่นอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย <coughs> หนึ่งในใต้ล่านี้ ตุ๊กกุ๋ย 17 นาทีแล้วพี่น้องกับเกมใหม่
Wow, so many treasures! Let's go treasure hunt!
มันคืออะไรฮันบวก1 back to store enchant สิ ชุดใหม่เหรอ บวก CP เข้าอีก ได้ชุดใหม่ 38,000 โอ้โหอาวุธ Electory X1 จัดไป มาไฟ กุสแมน เลเวล1ลูกแก้วในตำนาน Quest เยอะมากพี่น้อง บอทแม่งเลยก็ได้นะ ผมว่าแม่งบอทแม่งเลย3 4แวบ ปุ๊บ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย รับของรางวัลไปอีก VIP ขั้นหนึ่งฟรี เกมขยันแจกมากพี่น้อง โอ้โห เกมแจกขนาดนี้ใครจะไม่เล่นล่ะครับ ครับผมขอบคุณมาก VIP ฟรีๆนะฮะ117แล้วเพิ่งมาใหม่ เอาธรรมดาพอไอสัตว์ ไม่ต้องเติมตรงเติมตังควาย กูมาเล่นลองเปิดดู 90 แวร์ออฟ เปิบ Market Charm Level 2ลงดันลงดัน บึ๊บ มาถึงตีเลยครับพี่น้อง ไม่พูดพร่ำทำเพลง เทพกระบี่
Remember, the scroll can help us to get back to the main city.
คาร์บเรียน โอเค วืบ คือตอนนี้คนไปไหนหมดครับ <laughs> ตอนนี้หาคนอยู่นะ ถือว่าเป็นเกมที่ ขึ้นฟีดอันดับหนึ่งนะฮะของต่างชาตินะฮะ แต่ผมงงตรงนี้ว่า คนไปไหนหมดนะฮะ งงตรงนี้แหละฮะ คืออะไรวะ คุณหลอกดาวหรือเปล่า แอควาน ปึ๊บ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  การอัปเกรดโอ้ย XP เยอะนะฮะ โอ้ยได้แหวนใหม่ Top Gear ใหม่ โอเค EXP 235 นะฮะ ก็เล่นดำเนินการ quest ไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ เกมก็จะประมาณนี้นะฮะ กับ 21 นาทีเพลินมาก โคตรเพลินพี่น้อง นะฮะ เป็นเกมใหม่ นะฮะ ที่ มาวันนี้นะพี่น้องนะมาวันนี้เลย เกมใหม่ก็ไปดาวน์โหลดได้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ สำหรับคนที่จะเล่นนะ นะครับผม ด่านใหม่เยอะมาก ด่านใหม่เยอะจริงๆ ปิดท้ายกับ เกมดีๆนะฮะปิดท้าย
Activate to get 8,888 sizes, and you can do it 100 times.
เฮ้ย เฮ้ย ปิดท้ายเฮ้ยกูจะปิดท้ายแล้วให้กูออกเหรอ100 item เวละปิดท้ายแม่งไม่ให้กูปิด Adventure VIP ขั้น2นะพี่น้องฟรีไป โอ้โหแจกอะไรขนาดนั้นพี่น้อง กลัวผมไม่เล่นไงครับผมเล่นนะ คาเบลอนโอ้โห เปิดโหมดฟังก์ชันใหม่อีกแล้วนะฮะก็ อุ้ยได้ซามูไรจิ๋วมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห คือสหายเราเยอะมากพี่น้อง ทั้งแพนด้าทั้งหมานะฮะ นะครับผมก็ ถือว่าเยอะมาก สามารถ teleport ไป dungeon ได้นะครับผม ปุ๊บกดอิด ปุ๊บ teleport นี่เป็นด่านฟาร์มด่านเก็บเลเวลนะพี่น้องนะ ก็ตีได้เรื่อยๆนะผมว่าตีไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับบอสสำหรับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนจะมาปล่อยบอทเนาะผมคิดว่านะ ถ้าคนจะมาปล่อยบอทน่าจะได้อยู่ นะฮะ เอ้ากูไปไหนแล้วเนี่ย กดผิดกดผิด รับ quest เยอะไปหมด server run นะฮะ server event ต่างๆกิจกรรมนะฮะ งงเหมือนกันพี่น้องกิจกรรมแม่งเยอะนะฮะ กิจกรรมค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ความรับไป นะครับตะกี้สำหรับสายที่จะเปิดบอทนะ ผมคิดว่ามันได้นะแต่ว่า มันเอาไปบอทได้ไหม ตรงเนี้ย คือตีไปเรื่อยๆ EXP ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ EXP ไม่ขึ้นว่ะพี่น้องต้องจบเป็น quest เนาะ ก็โอเคครับผมฝากกับเกมใหม่ไว้ประมาณนี้ด้วยนะฮะก็ยังไงผมมาอัปเดตกันใหม่นะครับกับเกมใหม่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ